10 หนังสือพัฒนาตนเอง หนังสือพัฒนาตนเองเล่มที่ 3 วิธีชนะทุกข์และสร้างสุข How to Stop Worrying and Start Living เขียนโดย เดล คาร์เนกี หนึ่งประโยคที่เด็ดที่สุดของหนังสือเล่มนี้ ไม่ต้องห่วงวันพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้จะดูแลตัวมันเอง เนื้อหาโดยสรุป ยิ่งสุขมาก ทุกข์น้อย ยิ่งพัฒนาได้เร็วและไกลยิ่งขึ้น ถ้าเรารู้วิธีรับมือกับความทุกข์ แปรเปลี่ยนมุมมองความทุกข์เป็นสุขได้ล่ะ ชีวิตเราคงจะโบยบินได้ไกลยิ่งขึ้น การโบยบินเปรียบเสมือนการพัฒนาตัวเอง ยิ่งตัวเราเบาเท่าไหร่ ก็ยิ่งโบยบินได้ไกลขึ้นเท่านั้น เช่นกัน คงยากที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มเหนี่ยว ถ้ายังมีความทุกข์ที่แสนหนักอึ้ง คอยแบกในจิตใจอยู่ วิธีชนะทุกข์และสร้างสุข How to Stop Worrying and Start Living เป็นหนึ่งในหนังสือที่พูดถึงเรื่องความทุกข์ที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งจากนักเขียนตำนานเดล คาร์เนกี ที่ใครต่างรู้จักดีในผลงานที่ชื่อว่า วิธีชนะมิตรและจูงใจคน ความทุกข์เป็นเพียงความคิดที่ผ่านกระบวนการปรุงเรื่องราวให้เกิน หรือไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เรามักจะทุกข์เกินความเป็นจริงเสมอ มันคือวิธีการที่สมองของเราวิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน เพื่อปกป้องไม่ให้เราเผชิญกับเหตุการณ์เสี่ยงๆที่อาจจะทำอันตรายต่อเราได้ แต่ยุคปัจจุบันไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้ว หนังสือเล่มนี้จะแบ่งปันเคล็ดลับ แนวคิด และศิลปะการแปรเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นความสุขได้ โดยวิธีการที่หลากหลายและใช้ได้จริง เทคนิคเช่น ต้องคอยหลีกเลี่ยงให้ความคิดเหล่านี้ไม่ให้อยู่ในหัวเรานานมากเกินไป ต้องหาอะไรให้ตัวเองมีเวลาคิดสิ่งเหล่านี้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อยู่กับปัจจุบัน ลงมือทำในส่วนที่สามารถทำได้ให้เต็มที่ ส่วนที่เหลือปล่อยวางและยอมรับมัน เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ควรอ่าน เพราะศิลปะการรับมือกับความทุกข์จะเป็นเหมือนเบาะที่รองรับกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างเส้นทางการพัฒนาตัวเอง ถ้าเรามีทุกข์น้อยที่สุด เราจะพัฒนาตัวเองไปได้ไกลที่สุด